เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันอร่อยขนาดไหน เอาทงคัตสึหมูสับราเมงค่ะ
หมูสับทงคัตสึนะครับ
เดี๋ยวลูกกินกับเขาพี่ต้น
อืม ที่สั่งอะไร
ทงคัตสึราเมง
ไหน
เอาวันนี้หนึ่งค่ะ
ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผมยูโรสึครับ
อันนี้มันร้อนไหมคะ
เย็นครับ
เย็นมีแบบไหนที่ร้อนบ้างอะคะ
แบบร้อนมันจะเป็น พวกหม้อไฟตัวนี้ร้อนครับ
เนี่ย
อืม แล้วอย่างนี้ร้อนไหมคะ
ผมว่า
อย่างนี้เย็นหมดเลยครับพวกนี้เป็นเย็นหมดเลยครับ
เออ
จะมีพวกหม้อไฟพวกร้อนที่
อ๋อ
เนี่ย ผมรู้สึกนะ
เอาตัวนี้นะครับ
ครับผม
กันหม้อไฟนะครับ
อืม
รับข้าวไหมครับลูกค้า
ผมไม่ครับแต่ผมสั่งเครื่อง
อร่อยมาก อร่อยจริงจัง
อันไหนที่เป็นซุปกระดูก
ฉันชอบมาก
ซุปกระดูกหมูเป็นตัวทงคัตสึนี่ครับซุปกระดูกหมู
ผมทงคัตสึใช่ไหม
อันนี้จะเป็น signature ของร้านเป็นหมูตุ๋นเป็นเมนูขายดี
อ๋อ